โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระบอกน้ำ ของยี่ห้อ Zebra ครับ หรือตาหัวม้าลาย นี่ครับ สีสันสวยสดใสครับ เพราะนี้ผมสั่งมาเป็นสีแดง มันมีสามสีครับ นี่ สี Oriental Blue ก็มันจะเป็นสีขาวผสมสีฟ้า แต่ฝาจะเป็นสีฟ้าฟ้า แล้วก็สี Oriental Red ก็คือสีแดงตัวนี้ครับ นี่ครับ สีแดงฝาสีดำ แล้วก็เป็น Oriental Moon อันนี้ออกสีแบบ ขาวขาวไข่ไข่ครับ นี่ ก็ตัวนี้ จะมีฝา ฝาแบบสองชั้น แล้วก็มีตัวกรอง นี่เป็นตัวกรองชา เป็นสแตนเลส อ่า เกรดเขาเรียก food grade ครับ สามศูนย์สี่ นี่ครับ มีฟิลเตอร์กรองชาให้ ตัวนี้จะมีฟิลเตอร์กันน้ำแข็งอยู่อันหนึ่งแล้ว แต่ว่าจะมีตัวกรองชาแถมให้ด้วย เราไปดูสินค้าภายในกล่องกันอ้อ นี่ครับ จะบอกว่ามันเก็บความร้อนความเย็นได้ทั้งหมดครับ อันนี้จะบอกว่าที่ร้อนเย็นที่หกชั่วโมง นี่ครับ ตัวนี้ ของยี่ห้อม้าลาย หัวม้าลาย ขนาดนะครับก็จะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ นี่ครับ ตัวกระบอก นี่เอาไปดูภายในกล่องกันเลยดีกว่า อันนี้ผมแกะลองล้างแล้วครับ นี่ กล่องก็สวย กระบอกออกมาก็สวยครับ ตัวงานใช้ใช้งานแบบเขาเรียกอะไร เกรด เกรดดีมาก นี่ครับ ตึบมาก นี่สกรีนโลโก้ไว้เลยหัวม้าลาย Zebra เป็นตัวปลาสามตัว อันนี้คือกระบอกสีแดง Oriental นี่ Oriental Classic นี่ครับ ฝาแล้วก็ตัวที่พื้น ก็จะมียางกันลื่นด้วยครับ สกรีนโลโก้เลยครับ Zebra Thailand หัวม้าลายนี่ ก็ กระบอกน้ำ ถือว่าผมว่า ไงคือมันสวยอะ ดูมันเข้ายุคสมัยดี นี่ครับ ฝาชั้นที่หนึ่งครับ ตัวนี้ ปิดกันน้ำหก กันความร้อนเย็นได้ ตัวนี้ก็จะมี อ๋อตัวนี้ไม่มียาง นี่ครับ อันนี้ผมเพิ่งล้างยังไม่ได้แห้งมาก นี่ อีกชั้นหนึ่ง นี่หมุนปึ๊บ นี่ครับ กรอง ส่วนด้านในก็นี่ เป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ ครับ เป็น food grade อย่างน้อยๆนี่ของแท้ Zebra ครับ นี่ตัวกรองชาสามารถถอดออกไปล้างได้ครับ นี่ เป็นสแตนเลสเหมือนกัน เป็นฟิลเตอร์กรองชานี่ครับ ตัวฝาก็จะมีซีลยางตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นซีลยางเหมือนกัน อันนี้เราสามารถอ่าเนี่ยครับใส่อย่างนี้ครับ ใส่ได้เสร็จปุ๊บเวลาเราใส่น้ำแข็งอะไรไปใช่ไหมเราก็ ดื่มตรงนี้ได้เลย โดยที่น้ำแข็งก็จะไม่มาชนที่ ฝีปากเรา แค่นั้นเองชนฟันหรือสีปากเรา แล้วก็ตัวกรองชาก็ถอดได้ ถือว่าโอเคมากอันนี้ ล้างทำความสะอาดได้ครับปากกว้างมาก ตัวนี้เป็นงานเกลียว แต่ดูโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับไม่คมครับขอบข้าง ก็กระดกได้เหมือนกันปกติ ตัวนี้ ซีลยางก็ ถามว่าดีไหมก็ เท่าที่จับจับดูก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็ไม่แพ้แบรนด์ต่างประเทศเลย อันนี้เป็นแบรนด์ไทยครับหัวม้าหัวม้าลาย ตัวกรองอันนี้ถ้าใครดื่มชากาแฟกาแฟอย่างเงี้ยผมว่าโอเคอยู่นะ ถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย นี่ครับเวลานำหมุนเข้าก็แค่นี้ครับมันจะมีล็อกของมันอยู่เนี่ยครับ นี่ล็อกมัน เราก็ดูให้ดีตรงนี้ก็จะมีอยู่ ล็อกแล้วก็ใส่เข้าไปให้ตรงครับแค่นี้ครับ แล้วก็หมุนแค่นี้ครับอยู่แล้ว แล้วก็ฝา ฝาตรงนี้แค่หมุน หมุนเหมือนกันหมุนปิดนี่ แค่นี้เอง แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำร้อน ได้เหมือนกัน ซีลกันเขาเรียกอะไร ยางกันลื่น ตอนนี้ นี่ครับ สีแดงสวยด้วย โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ